ลึกๆนะ เราหวังมากกว่านี้แต่น้องๆทำได้แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งนักกีฬาโดยเฉพาะสตาฟโค้ชต้องชื่นชมกีฬาระดับโอลิมปิกนี่มันมันไม่ง่าย
จะถูกใจใครหรือไม่อย่างไร การพัฒนากีฬาชาติหยุดนิ่งไม่ได้ สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยจึงพร้อมเดินหน้าต่อเนื่อง โดยแผนดึงยอดมวยไทยเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้แคมป์ซ้อมที่สระบุรีมีตัวเลือกมากขึ้น เพื่อภารกิจพิชิตชัยในปารีส สองพันยี่สิบสี่
เราก็ยังมีนะน้องๆจริงๆนักมวยเราที่ซ้อมอยู่ที่มวกเหล็กนี่ก็สี่สิบหกคนห้าสิบคนนะนะมีรุ่นละสองคนสามคนนะเราก็มีแผนที่จะดึงนักมวยไทยที่มีหน่วยก้านพูดคุยกับหัวหน้าค่ายมวยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แน่นอนบางคนก็ต่อยมวยไทยมานะยังไม่ได้สัมผัสวิธียืนอะไรมันก็ต้องต้องมาเริ่มต้นกันแต่พวกนี้ได้เปรียบความแข็งแกร่งร่างกายแล้วก็จิตใจ
การแสดงออกถึงความเป็นนักสู้ของเหล่าฮีโร่ทุกคนในโตเกียวเกม รวมถึงเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์ของสุดาพรศรีสอนดี ล้วนสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆ เลือกทุ่มเทบนเส้นทางมวย เพื่อโอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิต
เพิ่งเสร็จกีฬาโอลิมปิกเนี่ย ตอนนี้ก็คนก็เห็นนะแต้วก็ดีฉัตรชัยก็ดีมันก็เป็นไอดอลของเด็กๆและด้วยการสนับสนุนของสมาคมเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้ช้างเผือกเนี่ยออกมาจากป่า ภาคเอกชนที่เราไม่ได้กล่าวถึงก็มีนะครับ ก็น้องๆบางคนก็เขาก็รับไปเป็นพนักงานของบริษัทก็อย่างน้อยก็เป็นช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจความมั่นคงนะครับสร้างขวัญกำลังใจนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่างที่ทราบแล้วถ้าเหล่าทัพรับเข้าไปเป็นข้าราชการนี่นะมันสร้างความภูมิใจให้กับพ่อแม่ตัวน้องๆก็เองคือมีความมั่นคงในชีวิต มวยชายเราก็มีความหวังแต่ความยากง่ายเนี่ยผมว่ามวยหญิงโอกาสเปิดกว้างกว่า ประกอบกับนักมวยที่เรามีอยู่ในค่ายตอนนี้นะที่ผ่านมาเนี่ย เอ โอ ซี ก็เข้ามาดูแลเรื่องการจัดการแข่งขันมีความเป็นธรรมขึ้นนี่นะทำให้นักมวยก็มีขวัญกำลังใจคนทำมวยอย่างเราก็สบายใจผมมั่นใจว่าเมื่อสมาคมทำงานหนักขึ้นนะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องในวงการมวยพ่อแม่ผู้ปกครองนะเหล่าทัพต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้สมาคมประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้นครับ
สนับสนุนโดย